ครับสวัสดีครับพี่น้องชาวสวนยางพาราทุกท่านนะครับ ผมธนวัฒน์ยศกุลและก็พร้อมด้วยทีมงานนะครับ วันนี้มาที่ทางภาคอีสานครับถือว่าปลายสุดของทางภาคอีสานของเรานะครับ จังหวัดเป็นจังหวัดน้องใหม่ก็คือบึงกาฬนะครับ วันนี้ ผมและทีมงานนะครับ ได้มาในสวนของใครนั้นขออนุญาตให้เจ้าของสวนได้แนะนำชื่อเรานิดนึงนะครับผมครับผมสวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตแนะนำชื่อนิดนึงครับคุณพี่ครับ
ครับ ครับ ผม พี่เฉลิมพลครับ
ดังๆคุณพี่เฉลิมพลนะครับตอนนี้ที่เราอยู่เป็นหมู่บ้านของอะไรครับตรงนี้เขาเรียกหมู่บ้าน
ครับผม หมู่บ้านท่าสะอาด
ท่าสะอาด
ตำบลไคศรี
ตำบลไคศรี
ครับอำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬ
อำเภอเมืองจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ยังอยู่ในบริเวณอำเภอเมืองนะครับ ในเหมือนกับเคสที่ผ่านมาสวนยางของพี่นะครับ ตอนนี้อายุยางประมาณกี่ปีแล้วครับ
ก็ ปลูกปี 40 ก็ประมาณ
40 15 ปี
นั่นแหละ
15 ปีนะครับ
ประมาณ
แต่ก็ถือว่าสมบูรณ์นะครับสวนยางที่นี่แต่มันอยู่ในช่วงของการผลัดใบนะครับ
ครับ
และก็ที่ด้านหลังที่เราเห็นนะครับ ก็คือจะเป็นแม่น้ำโขงนี่เองนะครับแล้วฝั่งโน้นก็ถือว่าเป็น
แม่น้ำโขง ฝั่งลาว
ฝั่งลาวนะครับ เป็นบ้านเมืองพี่เมืองน้องของเรานะครับ แต่ในการที่ดูนะครับก็จะสังเกตเห็นว่าต้นใหญ่นะครับ แต่ประสบปัญหาตั้งแต่แม้กระทั่งเปลือก หรือว่า ในส่วนของตรงนี้แตกร่อนออกหมดแล้วนะครับ เมื่อกี้ผมได้ทำการในการขูดออกหมดนะครับ ในกรณีนี้ก็คือพักหน้ายางมากี่ปีแล้วครับ
ตัวนี้ก็ประมาณ 2 หรือ 3 ปี 3 ปีอ่ะ
3 ปีนะครับ ตลอดระยะเวลา3 ปีที่ผ่านมาก็คือน้ำยางไม่ออก
ครับ
นะครับกรีดเท่าไหร่ก็ไม่ออกนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมและก็พร้อมด้วยทีมงานนะครับ ที่ได้นำผลิตภัณฑ์ของ Yes I Can ของเรานะครับ ซึ่งในตัวสปริงและก็ตัวสปาร์คนะครับ เพื่อมาแก้ปัญหาในส่วนของหน้ายางตายนึ่งนะครับ เพื่อที่จะให้ เจ้าของสวนนะครับเขาได้ สัมผัสด้วยตนเอง แล้วก็เดี๋ยวหลังจาก7 วัน เดี๋ยวผมก็จะมาติดตามด้วย ตนเองอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะ บอกวิธีการใช้แล้วก็วิธีการทำให้กับเจ้าของสวนเขาครับ ครับผมเดี๋ยวค่อยมาดูติดตามผลงานตอนต่อไปครับจะขออนุญาตดูสังเกตถ่ายรอบๆนิดนึงครับ ขออนุญาตขูดนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดหน้ายางใหม่จะสังเกตเห็นนะครับว่า เปลือก แตกออกหมดแล้วนะครับ เปลือกร่อนหมดเลย เพราะฉะนั้นเราจะต้องขูดออกในบริเวณนี้ นะครับ โอเค
เดี๋ยว เขียนสคริปต์หน่อยเลยเขียนใน เขียนป้ายนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะทำหมายเหตุไว้นะครับ
พี่จะมาจับ
ในส่วนของป้ายที่ทำไว้กี่ต้นกี่ต้นนะครับวันนี้
ก็ได้เขียนก็ได้ สีม่วงนะพี่
สังเกตเห็นว่าที่โคนนะครับ ก็จะแตกหมดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้จุลินทรีย์และก็ปุ๋ยเม็ดของเรานะครับ ซึ่งเป็นปุ๋ยแคปซูลนะครับ จะมาราดโคนต้นด้วย โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูติดตามผลตอน เก็บผลว่าน้ำยางออกนะครับ โอเค เดี๋ยวตรงนี้เราขอเปิดหน้า แปลงเราไม่ได้เอามา วันนี้ จะสังเกตนะครับวันนี้วันที่ 12 มกราคม 2556 นะครับ เหตุการณ์ปกติครับ
เอาเส้นนั้นมั้ย
อีกนิดหนึ่ง
เรานี่เนาะ
โอเคป่ะ
อ่าบคมแท้เนี่ย
เขาได้ฝนมาเลย
ฮะ
นี่เอาอาทิตย์แล้วมา
แล้วบคมแท้
อาทิตย์นี้ ไม่ได้ฝนนี่มัน เนี่ยอาทิตย์ทั้งหมดเลยกินเลย
ครับเจ้าของสวนฉีดเองครับ
อันนั้นไปโอเค
<laughs> ให้เขาลองทำเลย
เนี่ยเจ้าครับเบิกเอาเลย
อ่า
แล้ว
เดี๋ยวทำให้ดูสักต้นหนึ่งก่อน
เบิกเอา
ครับตัวผลิตภัณฑ์ของเรานี่คือตัวสปาร์คครับ
อ้าว มันไม่ใช่ออกอย่างเดียวแล้วครับ
คือว่าอย่างก่อนนะ
อันนี้มันเป็นเส้นราดำลงแล้วด้วยพี่
ครับ
นี่มันเป็นโรค นี่แหละตอนนี้ก็คือในขั้นต้นนะ
เขาได้มันยังดำ
ออกมาเท่าไหร่พี่ต้องรักษาก่อน เนี่ยเป็นเส้นราดำแล้ว ราดำลงแล้วจะสังเกตเห็นนะครับที่เส้นอยู่จุดๆๆเนี่ยหน้ามันจะช้ำแล้วก็มันจะไปทำลายท่อน้ำยางทั้งหมดเลย
ชี้หน่อยพี่
เนี่ยครับทั้งหมดเลยเราต้องใช้จุลินทรีย์อัด เพื่อรักษาหน้ายางก่อน นะครับอันนี้ออกไปก็เดี๋ยวก็หมดแล้วก็เดี๋ยวมันก็จะ ตายนึ่ง
คนถึง
นี่ลองสังเกตดูเลยถ้าว่าเป็นเส้นตรงนี้ ต้องเอาในส่วนของจุลินทรีย์ที่ผมทำแล้วที่มา ทำให้นี่แหละเดี๋ยวเราต้องคอยอัดแล้วก็รักษาทิ้งไว้ประมาณเดือนหนึ่งเลยนะ แต่ในขั้นต้น7 วันพิสูจน์ทราบได้ ว่าออกไม่ออกจะไหลแต่ไหลยังไม่ 100% เพราะเนื่องจากว่าเราต้องรักษาให้มันหายจากโรค นี่ก็คือจุลินทรีย์ตัวที่ผมจะเอาอันนี้ตัวทา
ตัวนี้ผสมแล้วนะ
หน้ายาง อันนี้ไม่ต้องผสมอะไรทั้งสิ้น
ไม่ผสมน้ำครับทาเลย
ไม่ทาได้เลยครับตัวนี้ทาได้เลย
ผสมตัวนั้นตัวเดียว เป็นปุ๋ยเม็ด
ปุ๋ยเม็ด
ผสมยัง
ปุ๋ย
ปุ๋ยเม็ด
แคปซูลนาโน
เนี่ยดูวิธีทำ แสงยังไง แสงอะไรวะ ก่อนลอง
เนี่ยทาตรงนี้
ครับ
ทาในร่องกรีด
คำอธิบายด้วยครับพี่
อันนี้ก็คือวิธีการใช้ในส่วนของตัวสปาร์คแก้ปัญหาตายนึ่งนะครับหลังจากที่เราเปิดหน้ายางใหม่แล้วนะครับแล้วก็ทาในร่องที่รอยกรีดแล้วก็
ซึมเข้าลำต้น
เหนือรอยกรีดนะครับ เหนือรอยกรีด หนึ่งครั้ง แล้วก็ใต้รอยกรีด1ครั้ง นะครับ แค่นี้นะครับใช้แปรงขนาด1นิ้ว แล้วก็ทิ้งไว้7วันนะครับ
ฉีดจุลินทรีย์
แล้วก็เวลากรีดนะครับแล้วก็ตามด้วยในส่วนของจุลินทรีย์นะครับ อันนี้ก็คืออยากจะแนะนำนะครับแม่ทีมใหญ่ก็คือแม่ทีมคุณพิเชษของเรานะครับ มาทดสอบนะครับติดตามมาจากกรุงเทพมหานครขอใช้ปลายมีดเองนะ ขอใช้ปลายมีด ในขั้นต้นเราจะพ่นในส่วนของตัวสปริงนะครับ ก็คือเป็นจุลินทรีย์นะครับเป็นให้อาหารเสริมเพื่อรักษาในเรื่องของโรคราดำต่างๆนะครับ ก่อนอื่นเราก็ทำการขูดมันนิดนึงเพื่อกระตุ้น
ทีนี้เรา ใช้แปรงก็ได้พี่ แปรงฝอย
ปกติจะใช้แปรงก็ได้ครับเมื่อกี้
หรือว่าคอนไฟก็ได้ ถู
แปลงลวดแปลงเล็ดนะ
ยางแปรง
แปรงลวดแปรงอะไร
แปลงเล็ก
เล็ก
ต่างๆนะครับฉีดเข้าไป
แรงรวดเลย
แปรงลวด
ขูดฝอยๆนี่ออก
ครับ
ครับ
ขูดแล้วมันซึมเข้าเนื้อไม้
สูดให้เข้าซึมในส่วนของผิวยางนิดนึง
จะขูดให้มันเข้าเนื้อได้
มันจะได้เข้าเป็นในตัวเนื้อไม้แล้วมันจะฆ่าเชื้อราพวกนี้เชื้อราดำ ฉีดให้เป็นฝอย
เต็มหน้าเลย
เนี่ยมันจะซึมเข้าไปเอง
นี่ถึกนาถึกตาพวกยัง มันเป็นสารเคมี
แล้วก็ตามด้วยในส่วน
อ๋อ
จุลินทรีย์ครับไอตัวนี้มันจะฆ่าพวก
ของแคปซูลนาโนเราหน่อยครับ ไอตัวแคปซูล
ไอปุ๋ย
อันนี้ที่ผมขูดนะครับ
นี่ปุ๋ยเม็ด ละลายน้ำ
ปุ๋ย จะฉีดไปให้ถึกตรงเป็นที่เป็นจุลินทรีย์เพราะถึกจุลินทรีย์มันถึกน้ำมาได้
สังเกตนะครับ
ปุ๋ยนี่บ่
ครับ
ตัวนี้ปุ๋ย
ตอนนี้นะครับ
ปุ๋ยเราฉีดตามโคนตามต้นได้ต่อไป
มาดูที่เปลือกนะครับเปลือกมาดูตามลำต้นนะครับเปลือกจะแตกหมดแล้วครับ
นะ
เปลือกแตกหมดแล้ว แบบนี้ก็คือเปลือก
แต่ข้างล่างมีน้ำยางนะ
ครับ
มันก็หมด
ออดมีออดแต่มันก็ไม่เดี๋ยวถ้าเราไม่รีบรักษาเชื้อราเดี๋ยวมันก็ไปทั้งต้น
ตรงนี้พวกเซลล์ตายหมดแล้วครับเนี่ยตอนนี้
นี่มันเริ่มลงแล้วเรื่อยๆลง ต่อไปก็ตั้งต้น บ้วนทิ้ง
ครับขั้นตอนการทำรักษาหน้ายางแสนหนึ่งครับที่เสร็จมีแค่นี้ครับครับ
อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร บอกไว้
ครับ
ครับผมนี่ก็คือในกรณีที่
ตัดออกได้
เราเพื่อเพิ่มผลผลิตนะครับโดยใช้ผลิตภัณฑ์ของเยสไอแคนของเรานะครับจะสังเกตเห็นว่าที่ผ่านมานะครับกรีดแล้ว2มีดนะครับ2วันแล้วก็คือได้แค่ขนาดนี้นะครับผมได้มาทดลองวันนี้ก็คือเป็นวันที่11นะครับมกราคม
12
2556 นะครับเดี๋ยว พรุ่งนี้พี่พักใช่ไหม
พักครับ
วันนี้เอาวันที่12ใช่ไหม12แล้วไปกรีดอีกทีวันที่ 14นะพี่
14
14
นะจะสังเกตเห็นได้ว่าเดี๋ยวพี่มาทดลองด้วยแล้วก็มาเห็นด้วยตาเองดีกว่านะครับวันที่14พี่มากรีดปกตินะครับอันนี้ผมจะใส่ไว้เหมือนเดิมจะสังเกตเห็นว่า2มีดได้แค่นี้นะพี่นะ
ครับ
ราดน้ำกรดเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะใส่ไว้ วางไว้อย่างนี้ไว้
ครับ
ช่วยมันแล้วก็ลิ้นอยู่นี่ เดี๋ยวก็พี่มากรีดปกติเหมือนเดิม นะครับนี่ในกรณีเพิ่มผลผลิตและว่าในส่วนของจะสังเกตเห็นป้ายผมเขียนไว้หมายเหตุไว้นะครับตรงนี้ แล้วเราจะมาดูในต้นต่อไปดูทีมงานนะครับนี่ก็คือเจ้าของสวนซึ่งอยู่ด้านหลังของเรานะครับผม
ครับพี่เฉลิมพลครับ
ที่ยืนอยู่นะครับ
ครับ
บ้านใกล้เคียงก็ได้บ้านใกล้เคียง บ้านท่าสะอาดบ้านคำหมื่น เพื่อนฝูงเพื่อนฝูงกัน
ครับ ตัวนี้เพิ่มผลผลิตนะครับ
คุณนี่เยอะๆก็เอาลงตา7 วันถึง15 วันมันจะแตกออกมาเลย
เราคุมมันไป
เป็นบุ้นออกมาเลย
จะแทง
นี่ของจริงเป็นยังกินนี่หน่อยเห็นมาหมดแล้ว ที่เคยทำมาเนี่ย
ต้องเอาเปียกแตกออกหักอย่างนี้กาบเลยนะเป็นกาบคือต้นนี้อันนั้นบนได้เลยเนี่ย
เหมือนต้นอยู่
คือต้นคือต้นแรกอะคือต้นแบบบอกเขาอยู่
ที่ต้น
แตกกาบกาบมันไม่เรามันเปียกอะไร แต่กูเราเบิด
ถือว่าทีมงานขยันขันแข็งมากครับวันนี้บุกเลยพื้นที่